สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับซ้อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับ จะให้อาซ้อมาเล่าเรื่องราวของสมัยอากุ้งอาม่าที่ว่าเดินทางรอนแรมลงเรือมาจากเมืองจีนนะครับ อาซ้อยังพอจำได้นะครับว่าสมัยก่อนอากุ้งอาม่าที่ล็อกไถ่สอนถองสั้นหลอยเสียมหลอ เดี๋ยวให้อาซ้อเล่านะ
ค่ะ
เชิญครับ
ค่ะก้างเหี่ยวให้สื่อก็ว่าไงตี ไก่ลิ้นเก๋ออ้อยเลยก็เสียมหลอ ไก่ทองซันหมอฮอชิดไผ่เกวดก็ซุยอ่ะซุยลอยก็ซุยจิ้มซี่ถัดก็ มุดเขียนก้าหมกไก่อ่ะซุยจิ้มซี่เลี้ยวยิ้วก้าหงินอ้อยแต่ก้าหลีอ่ะเสียมหลอเลยก้ายิ้วก็เขียงสั้นหมอชิดซุยยิ้วล็อกซุยต่อต่อก็ซุยแม่จิ้ม จิ้มหมกไก่ซี่เลี้ยวก็เฉียงแม่เฉียง ซี่เลี้ยวก็ มุดเขียนไก่ซี่เลี้ยวหวอมไก่ซี่เลี้ยวก็อยู่ก็หมอยหงินหมอยหงินก็ห้ามหมอยหงิน
แม่สื่อใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะหมอยหงินก็แปลว่าแม่สื่อค่ะยิ้วก้าหงินเลยเกณฑ์กาม้อยจิ้งหงินคือก้าไก่เสียมหลอคือแม่ลอยช้อสอนลอยช้อสอนคือจุ้ยสอนน่ะหวานไก่เงี้ยจังต้อเสียมหลอ
อ๋อ
จุ้ยสอนน่ะทู่สีทู่สีซิดพอไม่ซิดหมลอก สังไก่หงินเพียงเพียงเลยถ้าซี่ซี่ถัดก็เที่ยวล็อกกาห้อย ก็หมูค้างหินอ่ะก็หมูค้างหินกระทองสันก็อุ่นตีนะตักนี่ก็เอ็นก็เพชรสาคือก็เที่ยวไอ้เปี้ยงไอ้ปูนกาชิดมันใกล้ชิดชิดเลี้ยวกางากาหยองห่อถอยขี้มวยเพียงคือทู่หมอฤทธิ์อ่ะกูว่าคือชิดห่อชิดใกล้เลยอ่ะจุ้ยสอนทู่หมอฤทธิ์คือร้อยก็ห้าคือร้อยเท่นนั่นคือว่าก็โอ้ยอ่ะก็โอ้ยไก่ทองสันโว่สีอ่ะโว่ต้อเพียงโว่สีคือยูตันใกล้ม้อย ยูตันไก่มอยก็ร้อยเสียมหลอยูสั่งว่านผ่อนห่อชิดไม่เฉห่อมึงเรียกให้ทองสั้นงอซี่ถ้าไก่ห่างงากาหยองทรงสอนลอยไว้เพียงถ้าคือไว้ซี่แถกาหมกค้าไม่หมังตีก็อุ่นตีลอยดีลอยต่อต้องากากวนห่อเต็ดว่างากากวนน่ะถ้าต่อต้อกา หมอซิ่วหมอเกียกกวยเกียกมาไกอ่ะ คือชอกโอ้ยหมอหลู่คือ
อืม
หมอหลู่คือก็ช็อกเฮ็ดให้ไก่มันตีไอ้คือรี่วุยหมอหลู่คือ ฉอยขี้ฉอยขี้ต่อต้องากากวนจ้อชิดหงินจ้อชิดหงินแม่กันคู่ไก่ลิ้น เขียนเขียนช็อกจีกาจ้อจ้อเหย็นจ้อเหย็นเขียนเขียนจีกาช็อกจ้อชันช่อคุดเหย็นมันใกล้หมอช้า จุ้งเย็นจุ้งเทียมเจียวจุ้งเหมียนฟ้าก็เหลือจุ้งทู่สั้นหมดใกล้จะจุ้งจุ้ง กิ่นจ้อคือกิ่นจ้อคือฉอยขี้อ่ะก็ไล่กะม้อยอ่ะใกล้ๆยาห้องหินบวยจ้อบวยจ้อชิดอ่ะ คือลอยกะห้ากะล่อหินทองสั้นหินก็ออกสีนะกะกาเหนียวกะม่า กะม่าออกสีอ่ะ กางากาเหนียวกุมมวยออกนะก็เส้นเพชรใกล้ๆคือเสียก
อืม
งากาเหนียวอ่ะเส้นเพชรใกล้ๆคือเสียกหรือเสียกสีก็เส้นเพชรน่ะ
อืม
ยงกระสุนอ่ะกระสุนคือใกล้ๆคือจะเสียก ก็มวยออกก็ห่อเมียงก็ยงไล่มวยใกล้ๆยาห่อใกล้ๆยาห่อไอ้ทองสั้นไก่หา ยิ้วหงินคือเหลียวทองสั้นว่ากาไก่เล็กกระหมุกคาตีอ่ะ ว่างากาเหนียวอ่ะหมอลุงห่อเฮ็ดชี้ช้ำสีกาหน้ากะถุยหลำอ่ะหักต้อไก่สู่อ่ะซอย ก็เหี่ยวว่าหมอย่าง กะโกก็คืออยู่กะโกอยู่ไกลกะโกเฮไก่ทองสั้นนั่งอยู่ไกล กะโอ้ยก็เหี่ยวก็ลอยหมอกี่ตอกกิ้วกับโอ้ยก็ซีเถอะบ่อยการคู่หมอก็เสียมล้อถี่ฟงขดขวัดได้หวุยอยู่ว่าซอยก็เหี่ยวก็ห้องเมียงอ่ะก็เหี่ยวก็บ่อยการคู่ก็ก้ากวนคือไม่ห้องหินอ่ะกะโลเทใกล้ๆคือยาห่อเสียงฝูจ้อแต่กะดิ้งก็ทองสั้นลอยใกล้ๆยาการคู่นะลอยอ่ะ เขาเรียกว่ารุ่นบุกเบิกอ่ะ
อืม หนีหนีอันเคียงนะไว้กล้องของไว้
สังหาก็กี่เตบ
ไง ไงสรุปให้สั้นๆนะครับว่า
เออ
คนที่มาจากเมืองจีนสมัยก่อนที่นู่นก็
ใช่ค่ะ
ด้วยความที่ว่า แล้งแค้น
ค่ะใช่ค่ะ
เวลาหน้าแล้งก็แล้งจัด
ค่ะใช่ค่ะ
เวลาพอฝนตกมาก็น้ำท่วมจนมิดหมดเลยก็เลยต้อง อพยพ ลงเรือ
ค่ะ
มาที่เมืองไทยกัน
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับมาที่เมืองไทยก็คือระหว่างรอนแรม ที่อยู่บนเรือ
ค่ะ
คือต้องมีความทรหดอดทนมากคุณจะป่วยคุณจะเป็นอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าบนเรือนั้นถ้าเกิดว่าเกิดป่วยเกิดเสียชีวิตเขาโยนลงไป
ค่ะ ค่ะ
ในทะเลเลย
ให้ปลากินให้อะไร
ใช่
ค่ะ
แล้วก็พอมาอยู่เมืองไทยก็ตอนแรกๆก็ด้วยความยากลำบาก
ค่ะ
ทางเมืองจีนก็เป็นห่วง ข่าวสารอะไรบางทีก็สื่อสารกันมาอย่างผิดๆเขาหาว่ามาอยู่ที่นี่นอนต้องอะไรนะนอนผูกเปนอนแขวนกับต้นไม้
ใช่ค่ะ ผูกเป ผูกเปแขวนกับต้นไม้
ซึ่งไม่เป็นความจริง
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นครับคืออาซอพูดเก่งมาก <laughs> ในตรงนี้
อ๋อ <laughs> ไม่ค่ะบางทีก็มีลืมค่ะ
นะครับ อ่าครับ
ค่ะถ้าผิดพลาดยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะขอโทษชาวจีนแคะด้วย
อ๋อไม่เป็นไรอันนี้เรามาแบ่งปันความรู้กัน ในเรื่องเก่าๆที่เรามาเล่าให้ฟัง
ค่ะ
นะส่วนในเรื่อง ภาษาที่ว่าต่างท้องถิ่นอะไรนิดๆหน่อยๆบางทีอาจจะมีผิดเพี้ยนหรือว่าอาจจะเรียกไม่เหมือนกันบ้างอันนี้ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ
อ๋อค่ะบางทีก็มันก็มีผิดบางทีก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างอะค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ ต่างท้องถิ่นต่างท้องที่เราอาจจะเรียกไม่เหมือนกันก็ได้
ใช่ค่ะ
นะครับใน คลิปต่อๆไปเดี๋ยวเราก็จะนำเรื่องราวเรื่องอื่นๆมาแบ่งปันกันอีกนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ